วันนี้มา test แซด สิบห้า พร้อม config เครื่องให้ลูกค้านะครับผม นี่ แซด สิบห้า เราเข้าแล้วนะครับ ตัวนี้ก็วิธีประกอบนะครับ มันจะมีตัวฝาครอบมานะครับ แซด สิบห้า ทีนี้เราก็ต้องแกะออกเพื่อที่ใส่สายไฟนะครับ ด้านหลังเนี่ยจะมีน็อตหนึ่งรูก็ขันตรงนี้นะครับ ขันออกหนึ่งรูปุ๊บ ก็เสียบสายไฟนะครับ เสียบเสร็จเนี่ย ก็มา config pool อันนี้ใช้โปรแกรม Advanced ไอ พี Scanner นะครับ สแกนหาเครื่อง สแกนเสร็จเนี่ย ก็จะเจอเครื่องว่าเครื่องไหนนะครับ แล้วก็มาเปิดนะครับ เปิดในตัวเบราว์เซอร์ เบราว์เซอร์ก็จะให้ใส่รหัสผ่าน ใส่ root user password root นะครับ เข้ามาก็จะเป็น แซด สิบห้า นะครับ ตัวนี้ก็จะไป config นะครับ อันนี้มันจะเป็น config ว่างอยู่นะครับ เดี๋ยวเราจะ config อ่า ตัว NiceHash ให้ดูอ้อเดี๋ยวเอา Antpool ก่อนแล้วนะครับ ตัวนี้จะ test เครื่องก่อนนะครับ เพราะว่า NiceHash ยังไม่ได้เตรียม wallet ไว้ครับ อ่า ก็เข้ามาที่ Antpool เอ่อ เดี๋ยว เอาเวียดีกว่า เวียตอนนี้มีปัญหาค่าโอนแพงของ Bitcoin แต่เราไม่มีปัญหาครับ เราสามารถ เอ่อ สามารถ convert นะครับ เป็น ยู เอส ดี ที ได้นะครับ เพื่อที่จะให้ค่าโอนถูกลงครับ ทีนี้เราก็มาที่เหรียญที่เราต้องการขุดก็คือ ตัวนี้ขุด ZEC นะครับ เราก็ไปที่ ZEC นะครับ ZEC แล้วก็ไปกดไกด์นะครับ กดไกด์ที่ ZEC แล้วก็ไปที่ตัว address user ที่ต้องใช้นะครับ ก็ copy มานะครับ แล้วก็มาวางในตัวของเครื่องนะครับ ของเราที่เปิดไว้ อ่า ที่ว่างๆอยู่ก็วางเลย แล้วอันนี้ก็จะเป็น user ที่เราใช้นะครับ อ่า เราก็ใส่ user ที่เราสมัครเว็บไว้แล้วนะครับ miner นะครับ dot ด้วยชื่อนะครับ ชื่อเครื่องนะครับ แล้วก็กด save เลย เครื่องก็จะเริ่มทำงานนะครับ ก็เดี๋ยวรอเครื่องบูตนะครับ เครื่องตอนนี้เงียบอยู่นะครับ เดี๋ยวเครื่องมันจะเริ่มบูตตัวนี้เป็นเครื่องที่แรงที่สุดตอนนี้นะครับ เครื่อง Z สิบห้า นะครับ แรงขุดตัวนี้ สี่ร้อยยี่สิบ K S O นะครับ กินไฟประมาณ พัน อ่า ห้าร้อย วัตต์ นี่บูตแล้วครับ ตอนเริ่มบูตเนี่ยมันจะเป็นไฟแดงกระพริบก่อนครับ พอทั้งเครื่องทำงานจะเริ่มเป็นไฟเขียวกระพริบครับ เอ่อก็มาดูที่เครื่องนะครับ ตอนนี้ก็มาดูที่พอ config เสร็จ เราก็มาดูที่ status นะครับ เครื่องก็จะเริ่มทำงานขึ้นมานะครับ อุณหภูมิแรงขุดค่อยๆเพิ่มนะครับ ไปที่ สองร้อย นะครับ แล้วก็ค่อยๆเพิ่มเรื่อยๆนะครับ ต้องคอย refresh มันนะครับ ตัวนี้มันไม่มี auto refresh ก็แรงขุดตัวนี้จะอยู่ สี่ร้อยยี่สิบ K S O นะครับ อันนี้คือไฟเขียวกระพริบ แล้วก็เครื่องเริ่มเบา แสดงว่าเครื่องเริ่มทำงานเต็มที่แล้วครับ แล้วก็ต่อจากนี้ก็เครื่องจะทำงานตามอุณหภูมิห้องที่ตอนนี้นะครับ ว่าอุณหภูมิเท่าไหร่นะครับ เครื่องจะทำงานด้วย เอ่อ เสียงเท่านั้นนะครับ อ่า เสียงเริ่มเบาแล้วครับ ไม่ดังมากครับตัว Z สิบห้า ตอนนี้ขึ้นมาถึง สี่ร้อยยี่สิบ สี่ร้อยห้าสิบ K S O แล้วนะครับ สี่ร้อยเจ็ดสิบ อุณหภูมิยัง หกสิบ กว่าๆเลยครับ ตัวนี้ค่อนข้างเสียงเบานะครับ อันนี้มันร้อนขึ้นมานิดนึง ก็จะดังขึ้นมานิดนึงครับ แต่ไม่ดังมากนะครับ โอเค ก็เดี๋ยวมาดูเมนูต่างๆนะครับ ตอนนี้ก็ประมาณนี้ สี่ร้อยหกสิบ K S O เดี๋ยวมันก็จะเฉลี่ยเฉลี่ยกันไปนะครับ มาดูเมนูต่างๆของเครื่องนี้กัน ก็ System เป็น Z สิบห้า เปลี่ยน password ได้ผ่านแอดมิน มอนิเตอร์ตัวแรมได้ ดู log การทำงานได้ อัปเกรดเฟิร์มแวร์ได้นะครับ reboot เครื่องผ่านเว็บได้ ping pool ได้นะครับอ้อ ping ดูว่าเป็นเครื่องไหนนะครับ ping แอล อี ดี อ่า เป็น เสร็จแล้วก็ miner config ก็คือ config pool นะครับ ปกตินะครับ แล้วก็ miner status ก็ที่ดูแรงขุดกันนะครับ ประมาณ สี่ร้อย ใน สี่ร้อยสี่สิบ K S O แปดสิบ องศานะครับ อันนี้ Network ไอ พี ก็คือไว้สำหรับ Fix ไอ พี นะครับ เปลี่ยนเป็น Static นะครับ เพื่อที่จะ Fix ไอ พี ได้นะครับ เครื่องก็ประมาณนี้ครับ ยังไงก็ฝากติดตาม กดไลค์ กดแชร์ Homeminer ด้วยนะครับ ฝากติดตาม Z สิบห้า ไว้ด้วยนะครับ ใครสนใจก็ inbox สอบถามเข้ามาได้ครับผม นี่ครับ สี่ร้อยยี่สิบ K S O นะครับ กินไฟประมาณ พันหกร้อย วัตต์นะครับ อืม กินจริงประมาณ พันหกร้อย วัตต์ แล้วก็ status ประมาณเนี่ยครับ สี่ร้อยสามสิบ K S O นะครับ